เหล็กไหลของจริง ยิงบ่เข้า จูดบ่ไหม้ เป็นแร่ธาตุที่หลายคนต้องการจะครอบครอง วิดีโอนี้ขอเพียงหนึ่งไลค์และหนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างผลงานต่อไป อี พี สาม ล่าเหล็กไหลถ้ำสะบัว หลังจากที่พวกเขาได้พากันล่มกัน แล้วก็เป็นเวลาที่จะเดินทางกลับวัดพอดี พวกเขาได้ย่างลงไปชำระร่างกายอยู่ตาด บรรยากาศสร้างบริสุทธิ์ พวกเขาได้พากันนั่งหลิ้นอยู่ศาลา และเห็นท้าวบี ลูกไอ้เบกับหมู่ที่กลับมาจากการล่าสัตว์ และโจสิงได้ฮ้องหยอกว่าไปค้างคืนแบบนั้นบ่ย้านผีวะ และท้าวเบตอบว่าบ่ย้านดอก มีเหล็กไหล คำเว้าคำนี้มันสะดุดใจข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าเองก็อยากรู้เรื่องเหล็กไหล และเลยเอ่ยถามจัวสิงว่า เขาว่าภูเขาควายนี่มีเหล็กไหลแท้บ่ แล้วจากนั้นจัวสิงก็ให้เล่าสู่ฟังว่าถ้ำสะบัวนั้นมีอยู่จริง แต่บ่อนข้อยไปบ่แม่นอยู่แถบนี้ มันได้อยู่ห่างออกไปจากนี้หลาย ถ้าเฮาย่างจะใช้เวลาประมาณห้ามื้อ เขตชายแดนเมืองกาสีและเมืองแมดแขวงเวียงจันทน์พู้น ข้อยเองเคยได้ไปเห็นโดยตาของข้อยเอง แต่คนที่ยังมีชีวิตในปัจจุบันคงเหลือแต่ข้อยผู้เดียว เพราะพวกเพิ่นเหล่านั้นได้จากโลกนี้ไปหมดแล้ว เนื่องจากอายุของเพิ่นหลาย ข้อยได้ไปสมัยข้อยเป็นจั่วน้อย จากสามแยกก่อนสิฮอดเมืองกาสีและเลี้ยวซ้าย เส้นทางทุรกันดารหลาย จึงได้ขอติดรถแก่ไม้ของประชาชนที่เขาไปลากไม้ลากฟืนออกจากป่า ผ่านแม่น้ำผ่านฮ่อง และบางบ่อนต้องรอให้น้ำลดจึงค่อยย่างไปต่อได้ พวกเราเลาะลอดผ่านหลายถ้ำ หน้าถ้ำเป็นพะลานหินกว้าง มีต้นไม้อยู่สองต้นทางหน้าถ้ำ มีสองแยกก่อนฮอดปากถ้ำ จุดที่หนึ่งเป็นหน้าผาที่สามารถแนมเห็นผาตั้งวังเวียงได้ และอีกแยกหนึ่งแม่นทางเข้าไปถ้ำ พวกเราใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีเพื่อย่างเข้าไปในถ้ำ ผ่านกลุ่มหินย้อย และมีฝูงเจียเป็นล้านๆโตที่เกาะอยู่เทิงผนังถ้ำ ทางในเป็นหนองน้ำ พอเอาไฟฉายเยื้องใส่น้ำก็จะเป็นหลายสี หรือเอิ้นว่าบ่อน้ำเจ็ดสี เพราะว่าบ่อน้ำได้สะท้อนใส่หินย้อยอยู่ทางเทิงระยิบระยับ เพราะมีแร่ธาตุและแก้วที่หลากหลาย เคิ่งกลางมีหินก้อนหนึ่งเป็นรูปคล้ายกับดอกบัวพ้นขึ้นมา แต่ปลายของหินเป็นรูปดอกบัวบ่ค่อยจะสมบูรณ์ปานใด มันได้แตกออกอาจเกิดจากฝีมือมนุษย์ที่ไปทุบทำลาย สิ่งที่แปลกกว่านั้นก็คือมีปลาอยู่ในนั้นลอยไปมาลักษณะคล้ายๆกับปลาซิว ข้อยได้กินน้ำรู้สึกว่าน้ำสะอาด และมีแร่ธาตุหลายชนิดทั้งในถ้ำ มีน้ำที่ย้อยมาจากหินย้อยตกลงใส่หินที่เป็นรูปลักษณะดอกบัว มีแร่ธาตุหลายชนิดในถ้ำที่เป็นสีดำๆเหลื่อม มีแร่ธาตุบางชนิดในถ้ำที่เป็นแร่ธาตุสีดำเหลื่อมๆเกาะไปติดตามผนังถ้ำและเพดานถ้ำหรือคนเฮาเอิ้นว่าธาตุเหล็กไหลนั่นเอง พวกเฮาทั้งห้าคนได้พร้อมพากันนั่งสมาธิฝึกจิตกรรมฐานเป็นเวลาห้ามื้อจึงพากันออกมา ในอดีตเคยมีเรื่องเล่าว่ามีพระสงฆ์จากทั่วทุกสารทิศทั้งฝั่งไทยและลาวต่างพากันมาตัดเหล็กไหลอยู่ที่นี่ บางคนก็ได้เหล็กไหล บางคนก็พบเจอกับอสุรกาย บางคนก็มาจบชีวิตด้วยหลายสาเหตุ เช่น หลงป่า ตกเหว และขาดอาหาร บางคนกลับไปก็เป็นวิปจริต เป็นคนเสียจิต แต่สำหรับพวกเฮาทั้งห้าคนนั้นแม่นบ่ได้มีจุดประสงค์อัญเชิญเหล็กไหลหรือตัดเหล็กไหลแต่อย่างใด พวกเฮานั้นมีจุดประสงค์มาฝึกสมาธิต่าง เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นวัตถุนอกกาย ยิ่งจะเพิ่มกิเลสตัณหา ความต้องการที่บ่ฮู้จักพอทางด้านทรัพย์สิน ชื่อเสียง และอำนาจบารมี ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าบ่ได้สอนให้เฮาเดินสายนี้ แต่มีพระสงฆ์หลายรูปที่เดินทางผิด พากันปลุกเสกวัตถุมีค่าและตัดเหล็กไหล จนเขาเจ้าลืมเลยว่าวัตถุที่มีค่าที่สุดนั่นก็คือโตเขาเอง